รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียนเรื่องลาว
โอเค เดี๋ยวซ้อมซีนช้อปปิ้งนะ ที่เจ้าของร้านเป็นชาวลาวอ่ะ
อืมอืมอืม
เริ่มเลย
โอเค
5 4 3 2 1 action
สบายดี ยินดีต้อนรับ วันนี้มาซื้อเครื่องบอ
เออ วันนี้มาซื้อของอะจ้ะ
เออจ้ะก็มาซื้อเครื่องนี่เอง
มาไม่ใช่มาซื้อของจ้ะก็ที่นี่คือร้านขายของชำไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่จ้ามาซื้อเครื่องก็เชิญเลยเข้ามาเข้ามา
ไม่ใช่ไม่ได้มาซื้อเครื่องอะไรมาซื้อของที่บ้านก็มีทั้งเครื่องซักผ้าตู้เย็นทีวีพัดลมก็มีเครื่องหมดแล้ว
คัด
ไฟเธอพูดบทผิดหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ก็มาซื้อของไงเธอเลยผิด
เธอนั่นแหละพูดผิดฝ้าย
ผิดตรงไหนเธอแหละเป็นคนที่ผิดเอง
เธอผิด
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 เธอเป็นคนพูดผิด
ใจเย็น
เธอผิด
เธอนั่นแหละผิด
ฉันบอกว่าเธอแหละเป็นคนที่ผิด
เฮ้ย
อ้าว อาจารย์ ผิดบอนใด
คือเปล่าครับ คือพวกเรากำลังซ้อมละครเวทีภาษาลาวไปโชว์เพื่อนห้องอื่นอาทิตย์หน้าครับ
เออ
แล้วแก๊ปพูดผิดอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นซื้อเครื่องซื้อของอะไรเงี้ยครับ
ฮ้านขายของซ้ำ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ซื้อของ
ค่ะ
ครับ
ซื้อเครื่อง
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์บ่เห็นว่ามันสิผิดบอนใด
ฮะ
ฮะ
อะไรนะคะ
อะไรนะ
อาจารย์ละเมื่อยนำพวกน้องเน่ ซื้อเครื่องน่ะ เป็นภาษาลาว
ครับครับครับ
แปลว่าของ อันนี้ห้องเรียนภาษาลาวนี่ก็ซ้อมละครเวทีลาว อาจารย์จะบอกให้เด้อน้องๆคำว่าเครื่องในภาษาลาวหมายถึงของในภาษาไทย คนลาวเวลาจะไปซื้อของเนี่ยเฮาต้องไปซื้อเครื่อง โอ้ย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
อุกใจนำเน่นะเด็กน้อยนี่นะ
เข้าใจแล้วครับ แต่ว่ายังไงนายก็ผิดอยู่ดีที่ไม่ได้บอกฉันก่อนอ่ะ
ถูกทำไมไม่พูด
เออ
อืม
โอ้ยฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันไม่ได้บอกก่อนน่ะ
เออไม่เป็นไรงั้นไว้ค่อยซ้อมทีหลังตอนนี้อาจารย์มาละมาเรียนดีกว่า
อาจารย์
อุ้ย
ไปเรียนกันครับ
อาจารย์ละเมื่อยเมื่อยนำพวกน้องแต่ละมือแต่ละมือเถียงกันตลอด อาจารย์บอกว่าจดไว้จดไว้ มีปัญหา แต่ดีแล้วที่เราได้เคลียร์กันทุกเทือเนาะทุกชั่วโมงเราก็จะได้ฮู้เราก็จะได้เข้าใจ ดีแล้วแหละเดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะมาพาน้องๆ ไปช้อปปิ้ง ไปห้านขายเครื่องนุ่งเพื่อให้เข้าใจคำศัพท์คำว่าซื้อเครื่องและซื้อของนี่นะ ดีบ่
ดี
ค่ะ
เออ เฮ้ยอาจารย์ก็เมื่อยใช้พลังงานหลายได้เนี่ยสอนน้องๆแต่ละเทือนี่เนาะโอเคไปไปไปเราไปกันดีกว่า
ไป
ไปเรียนกันค่ะ
กันครับ ห้องเรียนเรื่องลาว
อ่ะน้องๆ หลังจากที่เฮาเฮียนฮู้ไปแล้วเกี่ยวกับคำศัพท์การซื้อเครื่องซื้อของเข้าใจกันถูกต้องแล้ว เดี๋ยวมามื้อนี้ อาจารย์จะพาน้องๆ ไปเฮียนฮู้คำศัพท์กัน เพื่อให้น้องๆได้เข้าใจลึก ซึ้งขึ้นอีก น้องๆฮู้บอมื้อนี้อาจารย์นุ่งสิ้นอย่างมา นุ่งหยังสะดอกโอ้ขอโทษ นุ่งหยังอ่ะสมมติอาจารย์ยังบ่ได้เฉลย สมมุติ
สมมติ
สมมติเหรอคะ
เอ๊ะเอ๊ะนุ่งอะไรนะ
ผ้าถุงผ้าถุง
ใช่ไหม
โจงกระเบน
โอ้แต่
จงกระเบนไม่ใช่อย่างงี้
นี่มื้อนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาน้องๆ ไปเฮียนฮู้คำศัพท์เกี่ยวกันกับเครื่องนุ่งห่มในลาว
แล้วสรุปอาจารย์นุ่งอะไรคะ
อาจารย์นุ่งอะไร เดี๋ยวจะมีคำเฉลยอยู่ในนี่แหละ พวกน้องคิดว่ามีคำไหนอยู่ในนี้
กระโปรง
ผ้าถุง
กระโปรง เนาะอ่ะน้องๆคำนี้อ่านว่าจังไหน อ่านเบิ่งดูพร้อมกัน
คือ
เครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่ม
อีกรอบหนึ่ง
เครื่องนุ่งห่ม
นั่นดี พอเฮาฮู้แล้วเฮาก็ออกเสียงทึก อ่านทึกพร้อม เห็นบอกเฮียนมาหลายแล้วอ่ะเครื่องนุ่งห่ม
เครื่องนุ่งห่ม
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 มีความหมายว่า
เครื่องนุ่งห่ม
มีความหมายว่า
เครื่องนุ่งห่ม
บ่ได้ต่างกันแม่นบ่
ไม่ต่างกัน
โอเค อันนี้อ่านมาจากไหน
ซิม
ซิน
อ่านมา
ซิม
ซิน
อ่านมา
ซิมไม่มา
เออที่อาจารย์นุ่งนี่แหละ คนลาวข้าเจ้าถ้าเป็นแม่หญิงข้าเจ้าจะต้องนุ่งตัวนี้เลย นุ่งอันนี้เลย
ซิน
สิ้น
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 เออ ภาษาลาวเอิ้นว่าสิ้น
สิ้น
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 สิ้นก็คือ
ผ้าสิ้น
ผ้าสิ้นหรือผ้าถุง
ผ้า
ผ้าถุง
ผ้าถุง
ผ้าสิ้นหรือผ้าถุง
เป็นคำถาม
เหมือนกัน
คำถามหรือเป็น
เป็นคำถามอาจารย์ถามว่าสิ้นนี่นะหมายถึงภาษาไทยว่าเป็นผ้าสิ้นหรือผ้าถุง
ผ้าถุง
ผ้าถุง
ผ้าถุงไหมหรือผ้าสิ้น
ผ้าสิ้นมันดูแพงแพงกว่า
เหรอ
ใช่รู้สึก
ไม่
แต่
เหมือนกัน
รู้สึกบางทีผู้ใหญ่จะชอบเรียกคำว่าสิ้นผ้าสิ้นมากกว่า มากกว่าแบบ
อาจจะดู
เขาน่าจะเป็นการนำคำมา
แมนบอแต่ที่จริงก็คือนี่แหละสิ้นนี่แหละของเรา
ผ้าถุงเหมือนกัน
อ๋อ
เราจะมีคำเดียวก็คือสิ้นเนาะอ่ะคำต่อมาอ่านว่าสิ้น
สิ้น ไหม
ไหม
อีกรอบนึง
สิ้นไหม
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 สิ้น
สิ้น
ไหม
ไหม
โอเค สิ้นไหมก็หมายถึง
ผ้าไหมผ้าถุงที่เป็นผ้าไหม
เออผ้าถุงที่เป็นผ้าไหมเนาะแต่คนลาวก็เจ้าจะเอิ้นสิ้นเนาะผ้าถุงอะผ้าถุงไหมเนาะหรือว่าผ้าสิ้นไหมบอกแล้วแต่คนจะใช้เนาะส่วนใหญ่นี่อ่านมาจากไหน
สิ้นฝ้าย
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 คนลาวเพิ่นจะแยกสิ้นฝ้ายกับสิ้นไหมเนาะเพิ่นก็จะแยกต่างกันเนาะสิ้นฝ้ายเนี่ยก็จะมีหลายในประเทศลาวเนาะสิ้นไหมก็มีคือกัน สิ้นฝ้ายก็คือผ้าถุงฝ้าย
เป็นผ้าฝ้าย
ใส่สบายเนาะน้องตัวนี้อ่านมาจากไหน
เสื้
เสื้อแล่น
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 แล่น
แล่น
เสื้อแล่น
เสื้อแล่น
เสื้อแล่นหมายถึงเสื้อพรมไหมพรมที่อุ่นๆ เวลาเฮาทักอัน
ถักไหมพรม
เออทักไหมพรม
ถักผ้าพันคอ
ภาษาลาวก็เอิ้นว่าแล่นอันนั้นน่ะ สายมันน่ะ
ไหมพรม
ไหมพรมน่ะภาษาลาวเอิ้นแล่นตัวนั้นน่ะดังนั้นแล้วเพิ่นเอิ้นเสื้อแล่นเสื้อแล่นก็คือเสื้อไหมพรมนะคะอันนี้อ่านว่าจากไหน
เสื้อ
เสื้อซ้อน
เสื้อ
เสื้อซ้อน
เสื้อ
เสื้อซ้อน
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 มีความหมายว่า
เสื้อผ้าที่ต้องซ่อน
ผู้หญิง
เสื้อที่ต้องซ้อน
เสื้อชั้นใน
อ๋อเหรอ
ใช่ ไม่ใช่เสื้อที่ต้องซ้อนข้างในนะ มันก็ซ้อนข้างในให้แหละ แต่ว่าภาษาลาวเพิ่นจะเอิ้นเสื้อซ้อนก็คือหมายถึง
ชุดชั้นใน
ตัวต่อมาก็คือ
สะ
ซาหยัง
สลิป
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 มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
อ๋อ
ต้องใส่ ถ้าไม่ใส่มันจะรู้สึกไม่ดี
อะไรนะ
อะไรนะ ต้องใส่อยู่ข้างใน
ก็อะไร
ข้างบนน่ะเสื้อซ้อนแล้วเนาะข้างล่างต้องใส่ข้างล่าง
กางเกงใน
ภาษาลาวเอิ้นว่าสลิป
สลิป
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 เนาะคนลาวก็จะฮู้หมดเลยในประเทศลาวเนาะ
ครับ
อ่ะตัวสุดท้ายก็คือ
เสื้
เสื้อยืด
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 เนาะ โอ้ขอโทษเนาะอันนี้ก็คือเสื้อยืด
เสื้อยืด
ออกขึ้นหูดังเสื้อยืด
เสื้อยืด
ยืด
ยืด
เสื้อยืด
เสื้อยืด
โอเคเนาะน้องๆ หลังจากเฮียนแล้วเราก็จะต้องไปซื้อเครื่องให้มันถูกต้องเด้อแบบนี้เด้อ
ครับ
จะซื้ออย่างก็ให้ไปซื้อเครื่องเนาะอย่าไปซื้อของ เดี๋ยวเราจะให้เข้าใจเพิ่มเติมในช่วงประโยค ดีบ่
ดีค่ะ
สั้นเราไปช่วงประโยคกันเลยเนาะ
ไปเลยค่ะ
โอเคไปเลย
ห้องเรียนเรื่องลาว
น้องๆ หลังจากที่เฮาเฮียนไปแล้วเนาะ มีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คำศัพท์เนาะ ซึ่ง 8 คำศัพท์นี้ก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกันกับเครื่องนุ่งห่มทั้งหมดเลย และเพื่อให้น้องๆเข้าใจเติม อาจารย์จะพาน้องๆไปเฮียนเกี่ยวกับประโยค หรือว่าเว้าประโยคกับคนลาวเพื่อให้สื่อสารกันได้เข้าใจเนาะ แล้วพวกน้องก็จะได้ไปซ้อมกันให้มันถูกต้องแม่นบ่อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกจะให้อาจารย์จะพาเว้าดีกว่า จะพาน้องๆเว้าประโยคทำอีดก่อนเนาะ ซึ่งประโยคทำอีดนี้เอาเป็นว่าเอาคำนี้ดีกว่า มื้อนี้ค่อยจะไปซื้อเครื่องที่ห้าง
มื้อนี้ค่อยจะไปซื้อเครื่องที่ห้าง
มื้อนี้
มื้อนี้
ค่อยจะไป
ค่อยจะไป
ซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่อง
ที่ห้าง
ที่ห้าง
มื้อนี้ค่อยจะไปซื้อเครื่องที่ห้าง
มื้อนี้ค่อยจะไปซื้อเครื่องที่ห้าง
เนาะแปลว่าจังไหน
วันนี้ฉันจะไปซื้อของที่ห้าง
มื้อนี้คือวันนี้ ฉันก็คือค่อย ลาวนี่จะเป็นแม่ยิงผู้ชายก็จะเป็นค่อยเนาะโอเค ประโยคที่สองมีใครอยากจะถามอาจารย์บ่อยากได้คำศัพท์ใดที่ อยากได้ประโยคใดที่มันจะต้อง
ถ้าหนูจะอยากบอกว่า ใช่ค่ะ ฉันอยากได้เสื้อไหมพรมค่ะ หนูต้องถามว่ายังไงคะอาจารย์
เราต้องบอกว่าถ้ามีคำว่าใช่ค่ะเนี่ยเนาะเราก็ต้องบอกว่าแม่นแล้ว ถ้าใช่ค่ะเราต้องบอกแม่นแล้ว ค่อยต้องการเสื้อไหมพรม หรือค่อยอยากได้เสื้อไหมพรม เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไหมพรมมีความหมายว่าจังไหนในภาษาลาว ไหมพรม
เสื้อแล่น
เขาก็ต้องบอกว่า แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
ค่อยอยากได้เสื้อแล่น
ค่อยอยากได้เสื้อแล่น
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
ค่อยอยากได้เสื้อแล่น
ค่อยอยากได้เสื้อแล่น
อันนี้คือแปลว่าจังไหน
อะไรครับ
อันเมื่อกี้นี่
แปลว่า ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ฉันอยากได้เสื้อไหมพรม
ใช่แล้ว ฉันต้องการเสื้อไหมพรม อันนี้เห็นยกหลายเทื่อแล้วนี่สงสัยมีเรื่องที่จะถามอาจารย์หลายอ่ะถามมา
อยากเป็นคนขายครับ
อยากเป็นคนขาย
ใช่ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเข้ามาแล้วเราอยากจะถามเขาว่า คุณต้องการซื้อเสื้อซื้อเครื่องนุ่งห่มเหรอครับ อย่างเงี้ย เราจะสามารถพูดยังไงได้บ้าง
อยากเป็นพ่อค้าเหรอ
อยากเป็นพ่อค้าช่วงนี้มาเฮง
ติ๊ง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 
ออนไลน์ขายออนไลน์
ออนไลน์ ภาษาลาวก็ต้องบอกว่า เจ้าต้องการซื้อเครื่องนุ่งห่มบ่
เจ้าต้องการซื้อเครื่องนุ่งห่มบ่
เจ้าต้องการ
เจ้าต้องการ
ซื้อเครื่องนุ่งห่มบ่
ซื้อเครื่องนุ่งห่มบ่
มีความหมายว่า คุณต้องการ
คุณต้องการซื้อเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมคะ
ซื้อเครื่องนุ่งห่มใช่ไหม
ใช่ไหมครับ หรือใช่ไหมคะเนาะภาษาลาวก็เจ้าต้องการซื้อเครื่องนุ่งห่มบ่นี่ก็ได้น้องๆ
แล้วก็ค่อย
ซึ่ง
บอกว่าใช่แล้วแม่นแล้ว
แม่น แม่นแล้วนี่ดี
อ่า
นี่ไปโยงกับประโยคของนางปูเลย
ก็พูดต่อกันได้ใช่
ใช
นางปูก็บอกว่าแม่นแล้วค่อยต้องการซื้อเสื้อแลนสิค่อยต้องการซื้อเสื้อซ้อน
่ อ่า
ค่อยต้องการซื้อสลิปนั่นนี่
อ่า
อ๋อ
เนาะดังนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะเอาคำศัพท์ประเภทเครื่องนุ่งห่มนี้ไปใช้กับคนลาวให้ถูกต้อง เพราะคำบางคำในภาษาลาวจะเอิ้นแตกต่างกันกับภาษาไทยเนาะดังนั้นแล้วมื้อนี้น้องๆเฮียนฮู้เข้าใจ
ใช่
แจ้งคำว่าซื้อเครื่องกับซื้อของเนาะและกับคำศัพท์ต่างๆ ที่อาจารย์สอนไป เนาะโอเค จบชั่วโมงพอดี มีอย่างจะถามบอ
ไม่ม
ไม่มีครีับ
ค่ะ
บ่มีบ่
ไม่มีค่ะ
ถ้าบ่มีแล้วขอบใจน้องๆทุกคน อย่าลืม อย่าจำสับสน อย่าจื้อสับสนกัน เอาไปท่องได้ชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่หัวหน้าห้อง
ค่ะ ค่ะ นักเรียนทำความเคารพ
ขอบใจ
ขอบใจอาจ
ขอบใจอาจารย์
เชิญพักผ่อนได้
ารย์
เกร็ดความรู้ภาษาลาว เครื่อง ในภาษาลาว แปลว่า ของในภาษาไทย ของที่ว่าก็คือ ของใช้ทั่วไปในร้านชำ หรือในห้างต่างๆ นอกจากนั้น คำว่า เครื่อง ยังใช้กับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้ด้วย มื้อนี้ข้อยนุ่งเครื่องงามบ่ แปลว่า วันนี้ชุดฉันสวยไหม
ห้องเรียนเรื่องลาว